ทุกคนครับวันนี้ผมพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติชูชวีประเทศเซาท์แอฟริกานะครับ อยู่ห่างไกลจาก อุทยานแห่งชาติ Google เอ่ออยู่ประมาณสัก หกร้อย กิโลนะครับ ที่นี่ อาจจะไม่ใหญ่เท่า Google Park นะครับ แต่ว่าก็มีสัตว์ต่างๆ นานา ถือว่าครบเหมือนกันนะครับ เราออกเดินทางมาจากแคมป์ตั้งแต่เช้าครับ เราออกมาตั้งแต่หกโมงเช้า ซึ่งเราอยู่ใน game farm เมื่อคืนตั้งแคมป์อยู่ใน เหมือนกับ ฟาร์มของเอกชนนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ในฟาร์มก็มีสัตว์ทุกอย่างครับ มีเสือดาว มีช้าง มีม้า มีวัว ทุกอย่างเลยครับ แต่ไม่มีสิงโต เพราะว่าสิงโตมันเสี่ยงมากเกินไปนะครับสำหรับการที่จะมาอยู่ร่วมกับคนได้ แต่เสือดาวเนี่ยเขาจะอยู่ของเขาได้คนเดียวนะครับ และนี่ก็คือ ภายในอุทยานแห่งชาติชิชวี เราสามารถขับรถ ของเราเข้ามาชมสัตว์ ซึ่ง พื้นที่ใหญ่มากครับ ถ้าไม่มีรถก็จะมีรถของ เกมไรท์นะครับ ที่เขาจะพานักท่องเที่ยวไปชม เราเห็นข้างหน้านะครับ นั่นคือสิงโตฮะ สิงโต สัตว์อย่างนี้เราก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาเราเห็นเราก็จะบอกเพื่อนๆที่กำลังขับรถ สวนๆกันมา เพราะว่า คือเขาจะโผล่ออกมาตอนไหนก็ได้ฮะ เราก็ไม่สามารถรู้พิกัดหรือว่าเวลาที่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาในการขับรถกันเป็นส่วนใหญ่ในอุทยานแห่งชาติหลายๆที่นะครับ ก็ ตื่นเต้นนะครับ แรกๆก็ตื่นเต้น เพราะว่า มันใกล้มากเลยครับ คืออารมณ์มันก็เหมือนกับว่า แต่สัตว์พวกนี้ก็ไม่ค่อยสนใจรถนะครับ คือเราสามารถที่จะ ลงกระจกได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ยื่นมือออกไปให้เขา เป็นจุดสนใจมากเกินไปนะครับ ซึ่งสัตว์หรือว่าสิงโตพวกนี้เขาก็คุ้นกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอยู่เรื่อยๆ เส้นทางที่เราเจอเนี่ยก็จะเห็นสิงโตสัก สี่ห้า ตัวนะฮะ ที่จะเดินกันเป็นฝูงตอนเช้าอ่ะกำลังหาเหยื่อฮะ คือเวลาเราเจอสิงโตบางครั้งเราก็ต้องจอดนะ แล้วก็ถ่ายรูป เพราะว่า นี่คือจุดที่เราจะถ่ายรูปได้ใกล้ที่สุดนะครับ เราก็ต้องแคงรถอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ใช้กล้องเลนส์ซูมในการซูมครับ สำหรับคนที่รักสัตว์นะครับ แล้วก็รักธรรมชาติชอบใช้เวลาเรื่อยๆกับธรรมชาตินะครับ สำหรับที่นี่ผมรู้สึกว่ามันเติมเต็มจริงๆ เราใช้เวลาตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ แล้วก็หากับข้าวกับปลากิน แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆในอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดูสัตว์ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก แต่ส่วนมากถ้าเป็นอุทยานจริงๆ เราไม่สามารถลงจากรถได้ เราต้องกินอยู่ในรถเลย นอกจากว่าเราจะมีเหตุจำเป็นฉุกเฉิน เช่นล้อยางโดนแทงอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราก็โดนหนามตำล้อเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องปะรถฉุกเฉิน เราต้องมีอุปกรณ์ช่วยตัวเองฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าถ้าตรงไหนเราสามารถจอดแล้วก็เปลี่ยนยางเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวครับ แล้วก็สองข้างทางนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสิงโตนะครับ ทั้งบางครั้งก็อยู่กันเป็นครอบครัวครับ สิงโตก็อยู่เป็นฝูง มีตัวผู้ตัวเมีย บางครั้งก็จะได้เห็นฝูงลูกเขาด้วยนะฮะ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีจังหวะดีหรือเปล่า จะได้เห็นเขาอยู่กันเป็นครอบครัวพร้อมหน้าหรือเปล่านะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ ก็ปล่อยยาวๆให้เพื่อนๆได้รับชมชีวิตของสัตว์ที่เป็นที่อยู่ของเขาจริงๆ เป็นธรรมชาติของเขา เขาก็อยู่กันอย่างนี้ครับ ก็จะมีพื้นที่ออกล่า มีพื้นที่กิน มีพื้นที่ผสมพันธุ์นะครับ ก็นี่แหละครับ คือชีวิตจริงๆของเจ้าสัตว์ป่าพวกนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ก็จะอัพขึ้นมาเรื่อยๆ จริงๆแล้วมีคอนเทนต์อีกเยอะนะครับ รอติดตามได้เลย ขอบคุณมากนะครับ